หัวอกคนเป็นแม่เลี้ยงลูกมาจนเจริญเติบโตชีวิตไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรที่ผ่านมานะไม่ว่าเราจะอารมณ์รุนแรงหรือการสอนลูกยังไงและพฤติกรรมที่เราทำด้วยเนาะอันนี้พูดจากทุกคนเลยนะเหมือนยายจ๋าเนี่ยเมื่อก่อนยายจ๋าดื่ม ยายจ๋าเที่ยวยายจ๋าเมานะตอนนี้ลูกสาวมีลูกอ่อนเวลาเขาเที่ยวเราก็บอกปามๆหน่อยนะแม่ลูกอ่อน อ้าวแล้วทีแม่ละตอนตัวเองเที่ยววะนะ <laughs> ทุกสิ่งที่เราทำมันจะเป็นกระจกสองทางนะฮะคำตอบที่เรา จะได้รับหรือคำถามที่เราจะได้รับแล้วเตรียมไว้พร้อมตอบลูกเนี่ยมันอยู่ที่ภาคปฏิบัติที่เรานะเลี้ยงลูกมาจนเติบโตเด้อเอาแท้ๆเด้อบ่ต้องเว้าไกลเลยนะอื่นไกลเลยนะปัจจุบันนี้จะเนาะช่วงชีวิตเขานะฮะเราคิดได้อย่างเดียวเลยว่าช่วงชีวิตเขากำลังห้าวกำลังม่วนกำลังสนุก นะถึงแม้เที่ยวจนหมดเงินหมดแล้วหาใหม่นะอันนั้นคือสไตล์ของลูกสาวยายจ๋าเนาะเปรียบเทียบเท่าเรานะฮะเที่ยวแบบไม่เดือดร้อนอยู่ในอีกขั้นหนึ่งแต่มันก็นะย้อนมองตอนนี้หนึ่งเรามีอายุสองเราผ่านจากการสนุกจนอิ่มตัวจนหยุดไปแล้วนะเรามาเจอช่วงนี้เป็นช่วงที่ ถึงเขาจะเป็นลูกอ่อนนะเขาก็ไปฝากไว้ทั่วด้วยขนาดคลอดลูกใหม่มันยังไปกันเลย1 อาทิตย์เป้า <laughs> เอาลูกไปไว้กับย่านะ นี่แหละคือหัวใจหัวอกคนเป็นแม่ แล้วก็ลูกๆนะคะไม่ว่าพ่อหรือแม่ การเลี้ยงลูกเต้ามาเนี่ยนะคำตอบคำถามหรือคำถามของลูกอะเราเจอแน่นอน นะคะบางคนอาจจะไม่ถามแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปตำหนิติลูกเรื่องที่ลูกทำอยู่เที่ยวมากเก็บเงินบ้างนะลูก ดื่มก็ดูแลตัวเองด้วยนะความห่วงของเราจะโดนตอกกลับมาใส่หน้าผากเรา จากคำพูดของลูกสาวเหล่านี้แหละพี่น้องเพราะเอาแท้ที่จริงแล้วความสุข พูดเลยนะพูดได้เต็มร้อย ความสุขกับการมีลูกเนี่ยก็คือตอนเล็กๆ แต่ก็ว่าเลยเนาะมันภาวะกิจของครอบครัวแต่ละคนก็แตกต่างกันไปอะง่ายๆตอนที่ยายจ๋ามีลูกสาวก็มีความสุขแต่งงานเขาเรียกว่าเราต้องทำงานเราต้องเอาลูกไว้กับคนนั้นคนนี้เงินมันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องหาเพราะว่าพื้นฐานของครอบครัวแตกต่างกันเนาะ เราก็ไม่ได้เติมเสริมเต็มที่เสียดายนะบอกตรงๆเลยแต่พอเรามา อยู่เมืองนอกยายจ๋าทำงานถึงแม้ทำงานช่วงท้องช่วงเลี้ยงลูกเล็กเราก็หยุดงานดูแลเขาได้เราถึงได้รู้ความเป็นจริงว่า ความสุขที่สุดของที่สุด ยามลูกเล็กเนี่ยถ้าเรามีโอกาสทำได้เนาะมันก็ยากคำเนี้ยพูดยากนะคะ พอเรามีโอกาสทำได้เรารู้สึกว่านี่คือความสุขและปัจจุบันยายจ๋ามีหลานน้อยๆนะมีหลานน้อยๆเข้ามาฝรั่งน้อยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเฮ้ยเขาเริ่มเป็นคนโตแล้วนะเริ่มเลือกชีวิตของเขาแล้วนะเริ่มจะเดินหน้าไม่ฟังแม่แล้วนะอ่ะโอเคเราก็ต้องยอมรับแต่ก็ต้องคอยประคับประคองนะคะก็ยังอยู่ในช่วงประคับประคองเนาะฝรั่งน้อยนะคะ <laughs> แล้วทีนี้มารวมความสุขอยู่กับน้องนายพี่ยดา เอาจริงๆเพราะยายจ๋ามีเวลาเนาะก็แล้วแต่เขามาหานะคะเพราะยายจ๋าฟิก 100% ไม่ได้กันหลานๆเพราะว่าร่างกายก็ไม่ค่อยดีแต่บอกเลยว่า ความสุขที่แท้จริงถ้าเราทำได้หรือเราพอมีเวลาและโอกาส ที่อุ้มแล้วกอดนะเติมเต็มความสุขให้กับเขานี่ก็คือวัยเด็ก วัยที่เราจับเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ วัยที่เรายัง <laughs> บอกให้ทำอะไรก็ได้โกรธให้หยุดร้องก็ได้นะ เป็นวัยที่ เราไม่ต้องพูดมากแต่เราใช้วิธีทำการปฏิบัติดูแลนะคะความน่ารักนั่นคือจะเต็มเต็มความสุขแต่พอเขาเริ่มโตเขาเลือกของเขาเหมือนฝรั่งน้อยกำลังเป็นหนุ่มพูดอะไรก็ขัด อยากได้แต่ในมุมมองความคิดของตัวเองอันนี้คือวัดความเป็นจริงการเลี้ยงเด็กพี่น้องขาถ้าใครมีโอกาสเนาะ ชีวิตอ่ะเรามีเงินพอนะไม่มากพอแต่มีเวลาพอที่จะเติมเต็ม ความสุขให้กับเด็กๆลูกของเราเนี่ยทำเถอะ ไม่ว่าตอนเย็นตอนเช้าวันหยุด เพราะชีวิตมาอยู่ต่างแดนเนี่ยเอาตรงๆยายจ๋าทำงานเมื่อก่อน5วันสามีจะทำแค่ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีเวลานะคะตอนสัตสีนะตอนฝรั่งน้อยนี่ฝรั่งเริ่มแก่ขึ้น เริ่มไม่เหมือนแต่ก่อน ตอนสัตสีที่เอาลูกสาวมา บอกเลยว่าเขาก็จะพาลูกไปเที่ยวแล้วตอนเล็กๆยาดามาเล็กๆฝรั่งน้อยก็ยังเล็กอยู่นะคะ เขาก็เวลาแม่ทำงานก็จะพาลูกไปเที่ยวไปสวนไปนู่นนี่นั่นเขาแม่หยุดเราก็จะถ้าตรงวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะพาเด็กเที่ยวถึงแม้จะเหนื่อยก็ตามแต่มันก็จะเป็นรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะคะนั่นคือการผลักดันที่เราย้อนมองตอนนี้พอลูกเริ่มโตแล้วเอ้ยเห่าหงอยเหงา เหมือนกับคนกำลังขาดความรักเพราะลูกกำลังจะไปรักคนอื่น <laughs> ย้อนนึกถึงตอนสาสีมีแฟนเอาตรงๆนะยายจ๋าอกหัก ลูกไปรักคนอื่นมากกว่าแม่ หงอยน้อยใจ <laughs> นะแต่มันก็คือเป็นความจริงของชีวิตตัวเองก็ดึงว่าเนาะชีวิตก็เหมือนเราอะก้าวไปข้างหน้าเราก็ยังปล่อยแม่ห่วงเราคิดถึงเรานะคะสุดท้ายก็ทำใจว่านี่คือชีวิตพอเราทำใจได้เพื่อรักษาใจเราเรายอมรับว่าชีวิตลูกจะต้องเจอ อันโน้นอันนี้อันนั้นในสิ่งที่เขาเลือกเราเตือนแล้วไม่ฟังความผิดพลาดอะไรก็ตามมันก็เป็นครูมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาที่เขาเลือกเองและพอถ้าเขาเจ็บเองเราเพียงแค่อยู่ตรงนี้ นะ stand by เขาเรียกว่าเป็นหัวอกคนเป็นแม่เนาะ stand by เพียงแค่รอรับเขาเท่านั้นนะคะคำพูดที่เราสอนไว้หลังจากเขาเกิดปัญหาชีวิตเขาก็ถอยหลังกลับมาขอโทษนะมาม่า ถ้าฉันเชื่อเธอวันนั้นก็ไม่มีวันนี้พอลูกพูดคำนี้เราเป็นแม่ก็ถมไม่ได้นะคะซ้ำเติมไม่ได้นะคะก็แค่กอดโอเคลูกนั่นคือประสบการณ์ ทุกคนมันต้องมีครู ก็คือประสบการณ์ของตัวเอง มันถึงจะได้โตนะคะมันถึงจะได้เป็นคนขึ้น มันถึงจะได้นึกถึงคำสอนของพ่อแม่มากขึ้นนะคะ แต่บางคน นะจะพูดจะสอนยังไงเขาก็ไม่ฟังอันนี้มันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะมันพูดยากเรื่องคำว่าลูกบอกเลยนะเรื่องลูกเลี้ยงเต้าเรื่องเลี้ยงลูกเต้าเนี่ยยายจ๋าไม่ขอติใครพ่อของอกคนเป็นแม่เป็นพ่ออยากให้ลูกได้ดีกันทุกคนพยายามผลักดันในทางดีกันทุกคนนะคะแต่สุดท้ายแล้วเราเลี้ยงได้แต่ตัวชีวิตเป็นของเขาความคิดเป็นของเขาอนาคตเขาไม่ว่าถูกหรือผิดไอ้สิ่งที่เราวาดไว้ให้เขาไม่ได้เดิน และไม่ว่าถูกหรือผิดพอเขาเจอแล้วเขาก็ต้องยอมรับความเป็นจริง นะยอมรับเป็นจริงแล้วถอยหลังมาสารภาพเหมือนลูกสาวยายจ๋านะว่าขอโทษนะมาม่าขอบคุณนะถ้าฉันเชื่อวันนั้นกับแม่นะ ฉันก็คงไม่เจ็บวันนี้ เราก็ตอบได้เพียงแค่ว่าดีแล้วลูก จำไว้นะโตขึ้นเจ็บแล้วให้รู้จักจำแล้วให้รู้จักรักชีวิตห้ามทำร้ายตัวเองย้ำนะชีวิตเธอมีค่าแม่ป้อนข้าวมาจนโตเลี้ยงเธอมาจนเรียนจบลงทุนไปเยอะวะหนึ่งสิ่งรักใครรักได้นะแต่อย่าลืมรักตัวเอง ถ้าถึงเวลาหมดรักกันไปก็ถอยหลังมาดูแลตัวเองสุดท้ายพอเขาเติบโตเป็นแม่คนเนาะเขาก็คงคิดแหละ แต่ลูกก็ยังไงก็เถียงแม่ได้ลูกค่อยก็ได้ <laughs> แต่ก็ดีใจขึ้นนะคะ จริงแล้วหนึ่งสิ่งประสบการณ์ทุกอย่างมันก็วัดให้เรามีสติขึ้นเนาะไม่เอาแต่ใจไม่เอาคำว่าแม่มาข่มลูกนะบทเรียนเหล่านี้ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันและหนึ่งสิ่งลูกมีอายุมากขึ้นมีปัญหามีภาระครอบครัวเราจะไปก้าวก่ายมากก็ไม่ได้นะคะเพราะนั่นคือชีวิตเขาเพียงได้ดูเพียงได้แค่เตือนยายจ๋าเป็นคนหนึ่งที่เลี้ยงลูกเข้ม นะคะโตแล้วเนาะภาระหน้าที่ของเขาต้องรับผิดชอบเขาได้นี่ก็ข้อดีตรงที่เราได้หอบลูกมาอยู่ที่นี่ถึงเขาจะทุกข์ยายจ๋าภูมิใจพอเห็นเขาลุกขึ้นสู้ลุกเข้าทำงานแล้วก็เป็นแม่ลูกอ่อนที่เลี้ยงลูกช่วงที่เลี้ยงน้องนายปัจจุบันตอนเนี้ยยายจ๋าบอกเลยว่ายิ้มแอบปลื้ม สะใจว่าลูกได้สู้ชีวิตจริงๆนะเหนื่อยกับงานเลี้ยงลูกอ่อนนะคะมีเงินใช้และรับผิดชอบชีวิตของเขาได้ก็แค่นั้นแหละความหวังของแม่เนาะเขาโตไปเรื่อยเขาก็จะพลิกเพลงไปเอง จริงๆพ่อแม่ก็ทำได้แค่นี้ นะคะหวังที่เราบอกว่าจะทำทุกอย่างปกป้องทุกอย่างคำว่าปกป้องลูกเนี่ย โห ไอ้เขาดิ้นออกไปไม่ให้เราปกป้องอะยังไงก็พูดไม่ได้นะทำไม่ได้ 100% ในสิ่งที่เรายืนยันสัญญาหรือลั่นวาจาไว้ เพราะชีวิตเป็นของเขาพอเขาโตขึ้นมาเขาก็เลือกของเขา จริงๆยายจ๋าเชื่อเลยทุกคน